สวัสดีเจ้า ป้าดาวพามาชม ผักติบป้าดาวปลูกไว้บนตึกนี่เนาะ อันนี้คืออัน ตำลึงเจ้า เคยถ่ายลงตอนแรกๆเนาะ เยอะขนาดกินบ่ทันเจ้า ตำลึงตำลึง ก็มีตำลึง พลังเนาะ พลังพุทรามีด้วยกันนี่เจ้า แต่มันคงเหมือนโนยหรอกเจ้า ต้นพวกนี้เนาะ เนี่ย ปลูกมาหลายปีหันมันโนยมันออกลูก ตำลึงเจ้า ผักแขบ <laughs> ผักแคบ ป้าดาวปลูกที่จันหกเนี่ยเจ้า อยู่บนตึกนี่เนาะ ปลูกจันหกนี่เจ้าอีกอะ อันนี้คือต้นขี้เหล็กเนาะ เนี่ย ซื้อมาปลูกเจ้า นี่เราป้าดาวอยู่จันหกแต่ละเจ้า เห็นวิวกะ ชมวิวด้วยนะ นี่ต้นขี้เหล็กค่ะ ตำลึงค่ะ ต้นขี้เหล็กใหญ่ละเจ้าปลูกกับกระถางนะเจ้าเนี่ย ทุกอย่างปลูกกับกระถางเนาะ นี่ต้นบะคูเจ้า จะหลอดหรือบ่หลอดมูนี่ นี่สะอมเนาะ สะอมเพาะเมล็ดเจ้า ที่ป้าดาวเพาะไว้เนาะ อันนี้มันชุดสองนะ ชุดแรกมันตายไปเนาะ ตอนนั้นมันเพาะหน้าหนาวเจ้า เอามาเพาะใหม่เนาะ ใหญ่แล้วเจ้า สะอมเนาะ ทุกอย่างปลูกในกระถาง สอบขี้เล็กเนี่ยเจ้าป้าดาวสอบกินเนาะ ต้นขี้เล็ก นี่ต้นผักหวานบ้านเจ้าเนี่ย ผักหวานค่ะ ผักหวานบ้าน นี่คือต้นมะยมเจ้า ใหญ่ละเจ้า ปลูกกับกระถางเนาะ กระถางใหญ่ๆสูงๆเจ้า ปลูกกับกระถาง งามก็เจ้า กำเดียวหน้าหนาวนี่บ่ฮู้จะยากจะได้นะเนี่ย คงจะยกเข้าบ้านเต็มเลย นี่คือต้นผักเสี้ยวเจ้า ผักเสี้ยว ผักเสี้ยวเนาะ เอาแกง แกงใส่รวมใส่ตึงชะอม เนี่ย ต้นผักเสี้ยวเนาะ เอาเมล็ดมาเพาะเจ้าเนี่ย ผักเสี้ยว มีหลายหม้อนะเจ้า นี่มันถ่ายคนละด้านกันเนาะ เนี่ยเจ้า ส่วนผัก ส่วนผัก อันนี้คืออันดาดฟ้าบนนี่นะเจ้า อันหลังบ้านเนี่ย หลังบ้านนี่มันยาวเนาะ ยาวก็ประมาณสิบ สองเมตร หรือสิบแปดเมตรเนี่ยเจ้า อาจจะยาวกว่านั้นเนาะ ป้าดาวก็บ่เคยวัดนะ นี่เจ้าปลูกผักหลังบ้านเนาะ นี่คือต้นส้มปล่อยเจ้า ต้นส้มปล่อยที่เคยเอา เอาไว้ใส่แกงป่าเจ้า เนี่ย ต้นส้มปล่อย เอาไว้ใส่แกงป่าเนาะ มันมีสองต้นเนาะ เกือบจะตายอะเจ้า ป้าดาวเนี่ย อันนี้ต้นเก่ามันน่ะเนี่ย แล้วมันพอดีมัน มันหลอดมาแล้วนี่เนาะ ต้นแม่มันตายไปเรียบร้อยแล้วเจ้า พอดีมัน มันออก ออกหนอมาเฮ้ยกะ นี่แหละ ต้นแม่มันเรียบร้อยไปละ เนี่ย ต้นแม่มันแห้งไปเรียบร้อยละ แต่ป้าดาวปัดตัดเนาะ ถ้าตัดมันก็จะตาย พอดีมันออกหนอเฮ้ยนี่ นี่คือต้นกฐินเจ้า ใหญ่ๆนี่เนาะ เนี่ย เนี่ย นี่เจ้า บนนี่เจ้า มันออกหน่วยออกหยัง ป้าดาวกินไปเรียบร้อยแล้วเนาะ หน่วยแห้งมันป้าดาวก็เก็บไปเรียบร้อยละ นี่เหรอ เหลือนี่แหม มันยังบักแก่ดิแต่เนาะ ต้นกฐิน ต้นกฐินที่ประมาณแปดปีแล้วนะเจ้า เนี่ย ก็เดี๋ยวถ้าถึงหน้าหนาวมาป้าดาวก็จะตัด ตัด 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 ถ้ามันเหลือกระกุดดุดที่เจ้า หมูมันยาวยาวป้าดาวตัดมันเนาะ ดูต่อนี่นะ จะตัดทุกปีเลย เนี่ยเจ้า ถ้ามันปลูกกับดินกับหยังมันก็คงจะใหญ่กว่านี้เนาะ อันนี้มันปลูกกับกระถางเจ้า นี่เหรอ ป้าดาวซื้อกระถางมายาวขนาดเลยเนี่ยเนี่ย ทุกอย่างปลูกกับกระถาง อันนี้คือชะอมเหมือนกันโอ้มันเยอะเจ้าป้าดาว ปลูกชะอมไว้เยอะเจ้านี่เหรออันนี้ใหญ่ละเปลี่ยนกระถางใหญ่เจ้า อันนี้ก็สะระแหน่อันนี้ก็ขี้เล็กอีกเจ้า ขี้เล็กมันมีสามต้นด้วยกันเนาะ เนี่ยมันอยู่ห้านเล็กหมดเลยนะนี่เหรอ นี่ก็ชะอมเจ้า ชะอมแล้วก็ผ้าทลายโจรเจ้าอยู่ปื้นนี่เจ้า ผ้าทลายโจรเยอะ เพราะว่ามันมันน้อยมันเล็กอยู่เนาะ นี่ก็ต้น พลังเจ้า โอ้มันมันมีตีปูกับเจ้าก็เลยใส่กระถางเล็กๆเนาะ นี่ต้นกระถินเนาะ เนี่ยเจ้า อันนี้คือปักกิ่งมะกรูดเนาะซื้อซื้อซื้อใบบักกูดมากินพอดีเป็นตัดเป็นกิ่งมาฮื้อเนาะที่สวนสวนผักไทยเมืองนอกเนาะป้าดาวก็เอาซ้ำเจ้า ออกหลากแล้วเจ้า เนี่ยได้สองเดือนแล้วเนี่ยเนี่ย กิ่งมะกรูดมะกรูดเจ้า นี่เจ้า นี่ขี้เล็กเจ้า อยู่บนตึกชั้นหกนี่นะเจ้าทุกอย่างปลูกในกระถางเนาะ ต้องดูแลผลทุกวัน อันนี้คือต้น สตางค์ เนี่ยเจ้า งามก็ ประมาณสี่ปีได้แล้วเนี่ยต้นเนี่ย ก็เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนกระถางก็เจ้าถ้าเปลี่ยนกระถางต้องช่วยกันสองคนเนาะ เพราะแบบแป้เจ้ามันนักเจ้ามันต้นใหญ่มันจะหักเนาะ เนี่ยต้นว่าน ว่านมงคล นี่ต้นว่านใบเงินใบทองเนาะ เนี่ย ต้องเอาน้ำให้ทุกวันเจ้า ต้นกระถินเจ้าอยู่ลายที่เจ้าต้นว่านต้นกระถินโอ้เยอะเจ้า ต้นต้นดอกต้นหยังเนาะย่ายไปลายพระเจ้า ทุกอย่างเอาใส่ห้านเล็กหมดเจ้าไปซื้อห้านเล็กมาเจ้า ห้านเล็กสองจันสามจันเนาะ เนี่ยเจ้า ต้นไม้ใหญ่แล้วเจ้าถึงได้ถ่ายให้ชมเหรอ <laughs> สอบต้นมะนาวโฮ มะม่วงหาวมะนาวโฮ ถึงมันมาออกน้อยมาออกลูกก็บ่เป็นอย่างนั้นเจ้าปลูกไว้ดู ปลูกไว้ดูกับบ้านเนาะ สอบต้นสะอมเจ้าประดาวสอบกินสะอมเนาะ สั่งเมล็ดมาเพาะเลย นี่แหละเจ้า เต็มใจต้นชะอมเจ้า กำเดียวก็ต้องเปลี่ยนกระถางนะเนี่ยเพราะว่าอันนี้กำลังเพาะได้เดือนเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่ตั้งหลุมนี่นะกำลังได้เดือนเดียวนี่ อันนี้เปลี่ยนเรียบกระถางเรียบร้อยละอันนี้ได้ได้ได้หลายเดือนแล้วเจ้าเนี่ยนี่ได้ได้สี่ห้าเดือนแต่ตินก๊อกน้อยๆนี่กำลังได้เดือนเดียวเนาะเนี่ย โหก็ว่า เดือนเดียวเนี่ยจะได้ว่าคือมันใหญ่ได้ มีวิธีกับเจ้า <laughs> น้ำสาวเข้าสาวเข้าบ่ต้องเอามาหดเจ้า บ่มีประโยชน์เจ้าบ่จีดี นี่ก็ต้นผักเสียวเจ้าเนี่ยเอาไว้เด็ดแกงตัวชะอมเนาะ เนี่ยเจ้า เดี๋ยวป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ เนี่ยเจ้าพามาชมสวนหลังบ้านชั้นหกค่ะ